สิอุ้มก็บ่ให้อุ้มเม้นตาก็ได้ เห็ดคือเพิ่นเก่งนี่ซ้อมเบิ่งคนสิตกตมเด้อซ้อมเบิ่งเด้อ
แม่บอกให้ผมมาเลยเด้
กินน้ำสะอาดเนาะงัวก็ได้ เอาใส่เกลือพร้อมอ๋อเจ้าคากะลี
ไม่ถามแล้วเห็นตั้ง
เปิดภาพออกมาก็นั่งอยู่ห่มเตียงซับลาบอยู่บ้านนี้พี่น้อง กับสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงบ่สุขุสุคน
เออเนาะ
เอาไปไปทุยามินตาทุยาทั้งหน้าพอ ใส่ทั้งใดมินตาทั้งใดเนาะสบายดีทุยาก่อนลูกทุยา
เออ
สบายดีงามๆสบายดีมื่อนี้มาเข้ามาบ้านเด้อมื่อนี้พี่น้องเลย อ่าไม่เท่าแล้วกำลังอะนะยิบ ยิบขันหมักเบง
บ่เลย เฮียนเห็ดกว่าไปหันไปนี่
ยิบขันหมักเบงเกียมมานะ
ไปหันไปนี่อ้าวเฮียนไปต่อมีไอ้เจ๊
เกียมลงถวายอนาบูชาพระเมื่ออื่นว่าซั่น แม่นบ่แม่ หรือว่าถวายพระอีเทิงเฮือนนี่บ่
พระเพื่อนก็เฮ็ดพระเพื่อนก็มี เพื่อนก็มีวัดก็มีมัน
<laughs> สมัยเฮียนเฮ็ดหยังลูกน่ะ
ว่า
เฮ็ดบ้าง เฮ็ดบ้างอะนะใส่ผ้าขาวบ่
แม่น แม่ใจ
มื้อนี้เห็นเห็นแดดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี้ยังตกอยู่ฝน กะสิเงียบๆเด้อบ้านเฮาก็ได้ ช่วงนี้เขาเจ้าอยู่ไฮ่อยู่หน้าช่วงนี้
เออ
อยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ยผู้เข้าบ้านกะ สิโบลายปันใดเงียบๆเนาะเห็นเด้ ปะ พากันไปเอางัวก่อนบ่านี่ เพราะว่างัวเฮาขังไว้อยู่สวน เพราะว่างัวแบ่งเป็นสองส่วนพี่น้องเอ้ยส่วนหนึ่งอยู่หน้าส่วนหนึ่งอยู่บ้าน
สี่หมายนี่กลับมาแล้ว เออมันก็ เจ้าขมามันก็เฮ็ดสิอันนี้อันนี้อันนี้
ฮะ
ไม่สวยกินเลย
อันนี้ วันนี้ก็เอาอันดอกไม้มานิบใส่พี่น้องเลย เดี๋ยวทางอันนะ ไปไปไปย่างปะพาปลาลุงย่างปะ
พ่อได้จะว่าว่าสามัคคี
เกี้ยงสิไปบ่ พากันไปเอาเอางัวก่อนบัดนี้พี่น้องเลย พี่พี่พี่ทางพี่ อ่าทางเส้นนี้ไผเด้เนาะจำได้เนาะ ไผเนาะจำได้ สวัสดีป้าลุงเนี่ยเด้อทุกคน สวัสดี ลูกชายลูกสาว สามคนเลยพี่น้องเอ้ย พาเด็กๆไปเอางัวก่อนมานี่ หนทางบ้านเฮากะสีละอยากลำบากแน่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เป็นช่วงฤดูฝน อยู่ทางวัดว่าอารามเพิ่นกะครู่บาเพิ่นกะเปิดอะนะ เทศแล่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใช้เอาน้องหน่อยเด้อลูก ไผ่นอจำได้เส้นทางไปเฮือนไผ่นออันนี้ ทางเส้นนี้จะไปแต่ก่อนแม่น้องมินตามาถ่ายคลิปอะนะน้องเต็มเลยพี่น้องเลย ถ่ายคลิปน้องเต็มแล้วก็สาวแอเนาะ เพื่อนสาวแอสิอยู่หันพี่น้องเลย สาวแอก็ไม่ได้ไปหลิ่นน้ำเล่าเลยสุเมอร์นี่จักเราอยู่แบบใดพี่น้องเลย ใส่ไปทางใดลูกสมัยพาไป ไปทางพี่ลุยน้ำบ่ฮะ ไปทางไหน มีมีทางไตอยู่บ่โอ้ ไปเอางัวพี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นคุมเนาะคันรถนี่เที่ยวบ่ได้เลยได้พี่น้อง เอาเอาเอา อองเอาน้องในลูกละ เออ
มันอ้วนเกิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปอยู่ตอนนี้ อ่าพาพ่อแม่พี่น้อง FC อ่าเลาะบ้านเด้อมานี่พี่น้องเอ๋ย โอ้โอ้ตกขี้ตม อ่าเพราะว่า เมื่อนี้ก็เป็นวันพระน้อยพี่น้องเอ๋ยเมื่ออื่นนี่ก็คือสิเป็นวันพระใหญ่เนาะ
แล้วนี่
เป็นวันพระใหญ่พี่น้องเอ๋ยอ่าคือแม่เฒ่าแล้วก็ ยิบขันหมักเบงเกียมไหวพระ ไหวไหวพระบูชาพระ นี่เด้พี่น้องเอ๋ยเฮือน น้องเต็มเพิ่น <laughs> เห็นยังไงนะ ตกขี้ตมบ่ลูก โอ้ โอ้หกขนาดได้อเฮือนสเต็มละ ผมมีคนอยู่เนาะคือว่าแหละเจ้าของคนอยู่ไทยคน เจ้าของคนไปฟังไทยแล้วอยู่น้ำสามีเพิ่นอยู่ไทยแล้วพี่น้องเลย พี่น้องมิตาก็เลยบ่มีผู้อานามาลิ่นน้ำเดียวนี่ เด้นะ เฮือนน้องเต็มพี่น้องเลยอันนั้นเป็นเฮือนของ อ่าน้องมาลีทางภาคทางนั้น สาวมาลีเพิ่น ไปพุ่นก็สิเป็นสวนแม่น้องมินตา เปื้อนเปื้อนเลย ยามนี่หาไปมายากพี่น้องเลย ลำบากอยู่ยามนี่ค่ะ โอ้ มีแต่ตกอันนะ <laughs> มีแต่ต้นน่ะมักน้ำพื้ม อยู่ตามบ้านนอกคอกนากะสีแบบนี้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาออกทางนี้บ่ไม่เถ่าผ้าออกแต่ก้าวลูกละ
ดู เฮ้ย
โดยสวัส
นี่
สวัสดี มินตา
มึง
คนขี้ไล่ คนบ่งาม มินตาขี้ไล่มินตา ใครออกเอาจับแล้วแม่ลูกหลาไม่นะลูกนี่เกี้ย
เนี่ยใช่ปะ
ได้ปะ
แล้วก็แล้วก็ออกตรงนี้ค่ะ
อ่ะจับธงยางให้ อึ๊บอืม
อืม
ได้ปะท่าน พากันมาเอางัวพี่น้องเลย พาเด็กๆมาเอางัว เด็ดเอาผักบ้งก่อนเด้อลูกเด้อ เด็ดผักบ้งก่อนจางงันไปเอางัวแล้วก็เมื่อเลย อันนี้สิเป็นเฮือนน้องทรายพี่น้องเลย เฮือนน้องทราย ใช้ผักบ้งได้เอาเสียเอาผักบ้งมานะไปปลูกอยู่หนองไฟก่อนพี่น้องเลย เพราะว่ามันเป็นผักบ้งแดงเนาะใช้ไม่เถ่าแล้วว่าทั้งใดก็ผักบ้งนะลูก ฮะ
มันมันมัน
แต่ก้าวขึ้นลายๆนั่นนี่นะ หาเบิ่งผักบ้งก่อน ลายลายแต่ก้าวนะ เห็นปะ เห็นปะลูก ผักบ้งแดงค่ะนะอยากเอาไปปลูกนี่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 มาดึงเอาเลยนี่ อ่ะ ดึงเอาผักบ้งก่อน อ่ะ เกี้ยอ่ะ เบิ่งดึงผักบ้งก่อนเด้อพี่น้องเลย พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเลาะบ้านมาเนี่ยใช่ ใช่เที่ยวผักบุ้งผักบุ้งมีเนาะ นี่หาเทือนงาม เอาไปปลูกอยู่หน้าก็ ไปอยู่ห้องถ่าไปลูกปะ ตะกี้หลายหลายไม่เถ่ายันเราไม่เถ่าแล้วทางถึงเบิดแล้วอันนี้ นะ เอาไปปลูกก้อนให้มันแพร่อยู่หนองควายก้อนให้ปลากินนะนะพี่น้องเลย พอได้ให้ปลากินนะ มันแบบมันแปลนโพดนะอยู่ในนาเฮาค่ะนะ ในหนองนานะ ไปปลูกขั้นหนองสระไว้ก่อน แม่นบ่ล่ะผักบุ้งแดงบ่แม่นบ่ แม่นแหละเนาะ
แม่นแล้ว
พอละปะ ลาละปะ อึ๊บ อ้าวตะ พักขนาดพี่น้องเลย เอาไปถือไปหน้าพ่อหลานนี่นะ คือสิมาอื่นพ่อหลานพี่น้องเลย แกงสิได้ไป
มื้อนี้นอนบ้านติ
เอางัวกันมันโอ้ตังคักแท้นี่บ่ยุ่งให้ตังคักกะหรี่นี่เนาะ ก็ นางก่อนจักบาท
น่ะนั่น
<laughs> คักบ่เกี้ยงคักบ่เม่นตา
น่ะนั่น
อยากนั่งบ่ สิบ่ได้ไปเอางัวบ่สัน เอ๊ะสินั่งอยู่นี่บ่มานี่ อ่าแต่ อันนี้น่ะเป็นเฮือนของน้องชายพี่น้องเลยเจ้าของเพิ่นน่ะนอนอยู่หน้าเพิ่นละ ละดูนี่ก็
อืม
อยู่ตามทงให้ทงหน้าพี่น้องเลยเพราะว่าหนึ่งมากกะทางหนทางยากค่ะนะถามว่าเฮาสิเที่ยวทุกมื้อก็ได้เนาะ มันลำบากทางพี่น้องเลยก็เลยนอนบะก็เลยนอนอยู่หน้า ผู้เจ้าก็บ่มีดอกฮะ
แม่เดินเดินเดิน
ซองมึงบ่ เพิ่นบ่ยุ่ง
เดินเดินนี่ไร
เพิ่นอันนั้นน้องชายล่ะพี่น้องเลย
สบายดี มิน สบายดี
บายดีป้าลุงลูกล่ะถูกจับเจือป้าลุงเบิ่งนี่ค่ะ
อี เอ๊ะเอ๊ะ
เบิ่งเด้อ
มินมาช่วยไหม
มินตาอยู่นี่ท่าแล้วลูกไปเอาไปเอางัวกันเด้อ มาตามมาเด้อมาเด้อ ตากล้องมาเลยมาเลยมินตาก็มาค่ะสิมากัน
วันแรกน้องแม่
ไปยัง มาครบทีมพี่น้องพี่น้องเลยมานี่ครบทีม
อุ้ยอุ้ยเสีย
โอ้ย ครบ
บอก
ครบทีมสามแม่ลูกเด้อมานี่ อ่ะ สามแม่ลูกบ้านหน้ามานี่ <laughs> สี่แม่ลูกบ้านหน้ามานี่ เฮ้ย โอ้งัวงัว มามามาพี่น้องเลย คอยคอยเด้อคอยเด้อ ป้า
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่ ไปยืนอยู่พูเอ๊ะ สบายดีสะ
เด้อ ไปย่างมินตา ไปย่างวันนี้ไล่งัวลูกไปไล่งัวน้ำอ้ายไป คอยคอยคอยมันโคมอ่ะนะสวนมัน ปล่อยแล้วเสือกนะลูกปล่อยแล้วไปบ้านนี่ เปื้อนเปื้อน ไปไล่โว้ยงัวเตะเด้อมินตา <laughs> งัวเตะได้ลูกอย่าไปใกล้งัวหลาย กลับมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> ได้ถงผักบงบักไง เสียไปปลูกอยู่หนองไฟเพราะว่าอยู่หน้าน่ะบ่มีผักบง เพราะว่าผักบงอันนี้มันเป็นผักบงน้ำนะพี่น้องเลยผักบงแดงเนาะ อ้าวคอยได้ลูกละ ไปได้บ่บัดนี้ ไปได้บ่ อย่าพาเด้อไปบ่ได้กับแม่สิอุ้มเด้อ มาแม่อุ้มมา คอยเด้อสายันตกขี้ตมหันดอก ไปยัง สิอุ้มก็บ่ให้อุ้มเม้นตาก็ได้ เห็ดคือเพิ่นเก่งนี่ซ้อมเบิ่งคนสิตกตมเด้อซ้อมเบิ่งเด้อ <laughs> ได้บ่ได้บ่ ไปบ่ได้บ่ ยันตกบ่ มาใส่อุ้มมา หนทางก็ลำบากพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ งัวกับสิฆ่าเขาจิตมผู้ใดงัวก็ได้
บาย
ไปได้บ่วันนี้ มินตาก็มีแต่ให้ถ่ายเพิ่นพี่น้องเลย มีแต่อยากถ่ายคลิปปีหน้ามาแน่ ปีหน้ามาแล้วสบายดีป้าลุงงามๆห่าน ว่าแต่บาทเดียวหันบ่ สบายดี
หาเจ้าของให้ผมมาเลยเด้
กินน้ำสะอาดเนาะงัวก็ได้ เอาใส่เกลือพร้อมอ๋อเจ้าคากะลี มาห่อเทือนเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยจังใดก็สำหรับคลิปนี้จะได้ขอโจ้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบบุญขอบคุณน้ำ FC หลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ๋ย อ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี